อุทาหรณ์เตือนใจโจรย่องขโมยถังกฐินกลางดึกขณะยายเจ้าของแผงผักนอนเฝ้าร้านสะดุ้งตื่นได้ยินเสียงลากถังทำโจรขวัญหายรีบวางถังกฐินลงแล้วเผ่นหนียายนึกว่าลูกค้ามาซื้อผักเปิดกล้องดูถึงรู้ว่าโจร เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 67 ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนางศศิวิมลกวีสิทธิกุลอายุ 45 ปี กรณีเหตุการณ์ที่มีหัวขโมยแอบย่องเข้ามาภายในร้านขายผักเพื่อขโมยถังกฐินของวัดมาบลูกจัดนดอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองที่มีคนร่วมทำบุญกว่า 3,000 บาทวางไว้ที่โต๊ะร้านขายผักขณะนางระยะสิริสูตรอายุ 76 ปีนอนเฝ้าแผง อยู่ภายในตลาดสดสตา ตำบลท่าประดู่ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา จากคลิปกล้องวงจรปิดจะเห็นชายรูปร่างผอมสูงเดินเข้ามาภายในตลาดสดช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแล้วกวาดสายตามองซ้ายขวาอาศัยไม่มีคนย่องเข้าแผงผักยายระยะแล้วนั่งย่อลงหวังขโมยถังกฐินจังหวะสะดุดสายไฟทำโจรขวัญเสียยายระยะที่นอนเฝ้าแผงสะดุ้งตื่นรอจนแน่ใจว่ายายหลับข้อยอค่อยเอื้อมไปลากถังกฐินที่อยู่บนโต๊ะ แต่ไม่รอดคราวนี้ยายระยะสะดุ้งตัวลุกขึ้นยืนทันทีทำเอาโจรอึ้งยายก็อึ้งนึกได้เผ่นหนีทันที นางศศิวิมลได้เปิดเผยว่าหลังจากตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่า ได้มีผู้ชายรูปร่างผอมอายุประมาณ 35 ปี เดินเข้ามาภายในร้านตรงเข้าไปที่ถังกฐินที่วางไว้ทันทีกำลังเตรียมจะยกถังกฐินที่มีเงินอยู่แต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรจู่ๆผู้ชายคนดังกล่าวกลับตกใจวางถังกฐินลงด้วยอาการตกใจ และรีบเดินออกจากร้านไปทันทีหลังจากที่เห็นนางระยะที่นอนอยู่หลังแผงผักโผล่ศีรษะ ขึ้นมาต่างคนต่างยืนประชันหน้า โดยนางระยะตะโกนเรียกให้หยุดก่อนแต่มิจฉาชีพคนดังกล่าวกลับเดินหนี โดยไม่ยอมหันหลังมามองแล้วก็เดินหายไปอย่างรวดเร็วนับว่าโชคดีที่ถังกฐินไม่หายไปต่อไปจะต้องเก็บให้ดีกว่านี้ด้านนางระยะเปิดเผยว่าตนเองมานอนเฝ้าแผงผักเป็นประจำในช่วงกลางคืนขณะกำลังนอนหลับอยู่พอได้ยินเสียงคนเดินมาหน้าแผงผักจึงรีบลุกขึ้นดูเพราะคิดว่าเป็นลูกค้าเห็นผู้ขายกำลังยกถังกฐินพอหันมาเห็นตนเอง ก็มีท่าทางตกใจแล้วก็รีบเดินออกไปตนเองยังไม่คิดว่าเป็นมิจฉาชีพอคิดว่าเป็นลูกค้าพยายามเรียกถามว่ามาซื้ออะไรแต่กลับเดินหนีไปในทันทีจนกระทั่งมาดูกล้องวงจรปิด จึงรู้ว่ามาขโมยถังกฐินต่อไปจะระวังและป้องกันให้มากกว่านี้